หลายคนคงเคยสงสัยว่าเจ้าหมาที่เราเลี้ยงดูแลอยู่ทุกวัน ทำไมอยู่มาวันหนึ่ง เจ้าหมาจึงเกิดพฤติกรรมแปลกๆ คือการไปกินหญ้าหรือพืชบางชนิด ทั้งๆที่ปกติแล้วเราไม่คิดว่าสุนัขจะกินหญ้าพวกนี้ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหมาของเรากันล่ะ เหตุที่น้องหมาหรือสุนัขกินหญ้าก็เพราะว่าร่างกายเรียกร้อง หญ้าเป็นสิ่งที่ช่วยทำความสะอาดระบบภายในของสัตว์ ช่วยขับเมือกหรือน้ำดีส่วนเกินและสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย ช่วยทำความสะอาดลำไส้และกำจัดพยาธิ ยิ่งหากเป็นพวกหญ้าธัญพืช ยิ่งอุดมด้วยเอนไซม์วิตามิน เกลือแร่ และกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของสัตว์ นอกจากนี้หญ้ายังมีคลอโรฟิลล์ซึ่งช่วยลดความเจ็บปวด ลดการอักเสบ ช่วยรักษาบาดแผลในกระเพาะหรือลำไส้ และแผลที่ผิวหนังได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกเช่น กินหญ้าเพราะระคายเคืองกระเพาะอาหารและลำไส้เนื่องจากตัวพยาธิ อาหารเป็นพิษเพราะกินอาหารที่ไม่ถูกสุขาลักษณะ กินหญ้าเพื่อขับก้อนขน กินหญ้าเพราะเจ็บคอเพื่อขับเสมหะ กินหญ้าเพื่อเสริมกากใยปรับสมดุลการย่อยอาหารและการขับถ่าย หรือกินหญ้าเพื่อต้องการอาหารเสริม เช่น กรดโฟลิก เป็นสารสำคัญที่ใช้ในการผลิตฮีโมโกลบิน ส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอขอบคุณข้อมูลและสาระความรู้ดีๆ จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ